สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูเกตอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดนะคะ เด็กๆเคยเห็นภูเขาไฟไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพามาทำภูเขาไฟระเบิดแบบจำลองนะคะ โดยวิธีการทำนะคะก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นของที่เด็กๆรู้จักเนาะ อย่างแรกก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ อย่างที่สองก็น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดา อันนี้นะคะที่เด็กเด็กๆเห็นนะคะ จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ คุณครูผสมกับน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีช้อนนะคะสำหรับตักเบกกิ้งโซดา ที่สำคัญเลยก็คือ ดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันเราจะเตรียมหลายก้อนหน่อยเนาะ เพราะเราต้องทำภูเขาไฟโดยใช้ดินน้ำมันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะ ไปทำภูเขาไฟกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปปั้นภูเขาไฟให้เด็กๆก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ว้าว ภูเขาไฟของคุณครูมาแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูใช้ดินน้ำมันนะคะ ปั้นเป็นภูเขาไฟนะคะ เป็นภูเขาสวยๆแบบนี้เลย เด็กๆเคยเห็นภูเขาใช่ไหมคะ แต่ภูเขาของคุณครูก็จะมีหลายสีหน่อยเนาะ อ่า เพราะว่าคุณครูใช้ดินน้ำมันที่มีนะคะ ก็จะมีหลากสีนิดนึง เราก็เอาก้อนหินเนี่ยมาประดับตกแต่งให้มันสวยงามนิดนึงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำภูเขาไฟระเบิดกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ เรามาทำภูเขาไฟระเบิดกันดีกว่านะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆก็ต้องใส่เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ อันนี้คือเบกกิ้งโซดานะคะ ก็คือหรือว่าผงฟูนั่นเอง แล้วก็จะตักเบกกิ้งโซดา คุณครูจะตักเบกกิ้งโซดาใส่ไปในภูเขาของเรานะคะ ที่เราทำไว้ ใส่ไปเลยสักสี่ช้อนเนาะ สอง สาม สี่ อ่า เมื่อเราใส่เบกกิ้งโซดาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วย น้ำยาล้างจานนะคะ คุณครูก็จะใส่น้ำยาล้างจานลงไป กะปริมาณเอาเลยนะคะเด็กๆ อ่า เมื่อเราใส่น้ำยาล้างจานเสร็จแล้ว ก็จะใส่สีผสมอาหาร สีผสมอาหารที่คุณครูใช้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แดงๆส้มๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้มีความเหมือนกับเวลาลาวานะคะ ที่ภูเขาไฟมันระเบิดออกมา มันก็จะเป็นสีแดงๆนะคะ แล้วก็จะใส่สีผสมอาหารที่ผสมแล้วลงไปเลย แบบนี้ อ่าเราก็ใส่ส่วนผสมเกือบครบแล้วนะคะ ก็เหลืออย่างเดียวนะคะ เป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูเราก็จะใส่ทีหลังนะคะ ซึ่งเวลาเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใครรู้บ้าง อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้าเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปเนี่ย ภูเขาไฟมันจะระเบิดไหม หรือมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเด็กๆลองคิดช่วยกันคิดสิคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหน โอเค พร้อมยังคะ อ่ะ พร้อมแล้วช่วยคุณครูนับหน่อยเร็ว หนึ่ง สอง สาม ใส่ลงไปเลย โอ้ ภูเขาไฟมาแล้ว ว้าว เป็นไงคะเด็กๆ โอ้โห อ่ะ ให้เด็กๆดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ภูเขาไฟระเบิดแล้วเป็นลาวาไหลลงมาออกสีส้มๆเนาะ นี่ สวยไหมคะเด็กๆ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ถ้าเราใส่อีกอะ มันก็จะฟูขึ้นมาอีกเนาะ แบบนี้ ค่ะ การทดลองภูเขาไฟระเบิดก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็ได้เห็นภูเขาไฟปะทุนะคะ เป็นลาวาไหลออกมาจากภูเขาไฟนะคะ ก็การทดลองนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ มันก็เป็นการทำปฏิกิริยาของน้ำส้มสายชู แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ ที่มันทำปฏิกิริยาต่อกันทำให้มันฟูเกิดการฟูหรือปะทุขึ้นมานะคะ เป็นเหมือนภูเขาไฟระเบิดนะคะค่ะสำหรับการทดลองนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ แต่คุณครูฝากคำถามไว้หนึ่งข้อนะคะ ให้เด็กๆได้ตอบคำถามได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้าร่วมตอบคำถามนะคะ ครูก็อาจจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็สามารถเข้าร่วมตอบคำถามได้เลยคำถามที่คุณครูจะถามไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีเพียงหนึ่งคำถามนะคะ ก็คือให้เด็กๆบอกวัสดุอุปกรณ์ที่คุณครูใช้ในการทำการทดลองภูเขาไฟระเบิดนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้เด็กๆหนึ่งรอบนะคะ อย่างแรกก็คือ น้ำยาล้างจาน สอง เบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูนั่นเองนะคะ สาม น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ สี่ สีผสมอาหาร แล้วก็อย่างสำคัญเลยก็คือ ห้า ดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันเอามาทำเป็นภูเขาไฟปั้นเป็นภู เป็นปั้นเป็นภูเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช้อนหรือหลอดหยดก็ได้ เอาไว้ตักเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ อ่ะ เด็กๆก็สามารถ ร่วมตอบคำถามให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆตอบคำถามนะคะ แล้วก็ส่งลงมาในกลุ่มให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะแจกรางวัลสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย